สวัสดีค่ะชลลี่ณัฐพัฒน์ค่ะ จุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Growing More นะคะ เกิดจากแนวความคิดของสองผู้บริหารค่ะ ทั้งคุณหมอจิตทวีและเอ็มดีนพกิจนะคะ ที่อยากเปิดผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่ ห้า เป็นกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลิตผลทางการเกษตร โดยมีโจทย์อยู่ว่าจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ หนึ่ง ปลอดภัยนะคะ สอง ช่วยลดต้นทุน และ สาม เห็นผลชัดเจนจริงๆนะคะ เมื่อโจทย์มาการโฟกัสกลุ่มจึงเกิดขึ้นค่ะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ เราได้ทำการโฟกัสกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ ในสูตรที่เรามั่นใจว่าเป็นสูตรที่ใช่นะคะ ลงไปเจอกับเกษตรกรจริงๆนะคะ ลงไปเจอกับเรื่องสวนไร่นาที่ทั้งมีปัญหานะคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของต้นต้นทุนแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจมากมายนะคะ จนวันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Growing More นะคะ สองตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ Transform สูตรหนึ่งและ Transform สูตรสอง อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้ไปทำอะไรบ้างและ Transform สามารถช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง ถ้าคุณอยากรู้นะคะ ตามชมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอลาดบัวหลวงค่ะ จังหวัดอยุธยานั่นเอง วันนี้นะคะเราจะไปดูนะคะการฉีดพ่น Transform ครั้งที่หนึ่งกันค่ะสำหรับนาที่นี่ว่าจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเดินทางอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพบกันค่ะ ตามไปเลย มีหลายครั้งไหมคะ บางที่ปลูกแล้วมันตายอ่ะ แบบปลูกแล้วตายเลยเยอะ
ผม โดนไปสองครั้งปีที่แล้วโดนไปสองหวานสามเที่ยว
ค่ะ
ขาดทุนไปสามเที่ยวเลยไม่ฟื้นเลยตอนนี้อยู่เฉยเลยเนี่ย
เป็นเพราะอะไรคะตอนนั้นช่วงนั้นแล้งเหรอคะบางหรือว่าไงคะพี่อยู่ไหน
แย่เลย มันร้อนจัดนะ
อืม
เวลานั้นมันก็ตายไปเหี่ยวเวลาขึ้นมาปุ๊บ ลง
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากันที่จังหวัด อยุธยาค่ะ ที่ที่ชมกำลังจะพาไปนะคะ ก็เป็นนาที่เราใช้ในการ focus group Transform ทั้งสองสูตรนะคะ ซึ่งด้านในนู้นที่เห็นเขียวๆนะคะ จะมีสองแปลงค่ะ เป็นแปลงนา ห้าสิบ วันนะคะ แล้วก็ด้านในสุดเนี่ยจะเป็นต้นข้าวที่เพิ่งปลูกได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งทั้งสองแปลงเนี่ยก็ฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ Transform เช่นกันค่ะ วันนี้เราจะมาดูผลลัพธ์กันว่า Transform ช่วยนะคะสำหรับนาสองแปลงนี้ได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ค่ะมาถึงแล้วสำหรับแปลงแรกนะคะ อันนี้นะคะเป็นนาข้าวค่ะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Transform นะคะ ฉีดไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะสำหรับ Transform สูตรหนึ่งแต่ปัญหาช่วงแรกนะคะชนอยากให้เห็นด้านนี้นะคะ ตอนก่อนที่จะมาฉีดเนี่ยคือต้นข้าวเนี่ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องใบเหลือง แต่ว่าลองนึกภาพว่าเหลืองหมดเลย ต้นเท่านี้นะคะแล้วก็เหลืองหมดเลย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการฉีดยาด้วยนะคะ โดนสารเคมีเยอะมาก และที่สำคัญอยากให้ดูน้ำกับดินค่ะ ด้วยความที่นาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการใส่ปุ๋ยมาก เช่นปุ๋ยยูเรียนะคะ ก็เลยจะมีปัญหาในเรื่องของดินที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะสภาพดินเปรี้ยวดินเค็มไปนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของน้ำด้วยเพราะว่าตอนนี้เมืองไทยแล้งมากๆนะคะ ซึ่งเกษตรกรได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะมากๆเลย แต่หลังจากฉีดผลิตภัณฑ์ Transform ไปนะคะ อยากให้เห็นว่าต้นข้าวแทงขึ้นมาสูงมากนะคะ มีใบที่แข็งแรงขึ้น มีรากที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็อาการเหลืองนะคะ ก็ฟื้นตัวขึ้นจากการที่โดนสารเคมีมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ นาอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นแปลงที่ ก่อนฉีด Transform เนี่ยมีอายุตั้งแต่ประมาณ เจ็ด วันเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะได้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันว่า Transform ให้ผลยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ ก็มาถึงนาอีกแปลงหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวก็น่าจะมีอายุได้สักประมาณ เกือบเกือบยี่สิบวันนะคะ แต่แปลงนี้เนี่ยที่ชนเห็นปัญหาชัดเจนตอนแรกนะคะ ที่คุยกับคุณวินัยที่เป็นเจ้าของนะคะ บอกว่าตอนแรกหว่านไปเนี่ยไม่เคยคิดแล้วว่าจะได้ผลหรือเปล่า ด้วยความที่น้ำก็ไม่มีอากาศก็ร้อนมากๆนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของนาทำนาทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักครั้งเดียวขาดทุนไปร่วมแสนเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็เลยลองฉีดตั้งแต่ทานฟอร์มขึ้นมาสูงได้สักประมาณนี้ค่ะ สูงได้สักประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ ตอนนี้เขียวขจีนะคะ แล้วก็ เจริญเติบโตต่อเนื่องชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็เป็นผลิตผลหนึ่งที่ สร้างความภูมิใจแล้วก็สร้างกำลังใจให้ชาวนาเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงบวบนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ในส่วนของบวบนะคะ ตอนนี้เป็นบวบไซส์สามเดือนนะคะ ซึ่งก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เป็นบวบที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มทั้งสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองด้วยนะคะ วันนี้ชนจะมาพูดถึงวิธีการใช้ จริงๆแล้วในการใช้ผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มนะคะ ควรใช้ให้จบสี่ครั้งค่ะ จะเริ่มเห็นผลชัดเจนที่สุดนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยหลังจากฉีดทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งไปนะคะ เราจะได้ในเรื่องของการแตกยอดนะคะ ให้สังเกตดูยอด เราจะได้ในเรื่องของการแตกยอดนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของอาการทำให้ใบนะคะ เพิ่มปริมาณใบ เริ่มให้ใบแข็งแรงขึ้นนะคะ สัปดาห์ที่สองนะคะ เราจะฉีดผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มสูตรสอง ก็จะได้ในเรื่องของใบที่แข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ในเรื่องของยอดที่เริ่มสร้างนะคะ เจริญเติบโตขึ้นแล้ว ก็จะไปช่วยในเรื่องของระบบรากด้วย รวมถึงพืชที่มีปัญหาในเรื่องของการป่วยอยู่นะคะ ก็จะเริ่มฟื้นตัว สัปดาห์ที่สามค่ะ เราจะกลับมาฉีดผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของโครงสร้างลำต้นที่แข็งแรงนะคะ โครงสร้างลำต้นที่แข็งแรง แล้วก็จะได้ในเรื่องของการเริ่มสะสมอาหารแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่สี่ค่ะ เราจะมาฉีดผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มสูตรสองกันอีกรอบนึง ก็จะเริ่มได้ในเรื่องของการสะสมอาหาร ช่วยในเรื่องของการทำให้ผลผลิตมีคุณภาพใหญ่นะคะ แล้วก็สร้างผลผลิตที่มีปริมาณที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้นะคะผลิตภัณฑ์สี่ครั้งเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ชนก็อยู่ที่สวนทุเรียนโฟกัสกรุ๊ปทรานส์ฟอร์มที่จังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งเราเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของต้นทุเรียนที่มีปัญหาเรื่องรากเน่า ใบเป็นราแป้งนะคะ แล้วก็ผลผลิตมีปัญหาต้องใช้ในเรื่องของสารเคมีตลอดเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า Transform นะคะจะช่วยในเรื่องของการดูแลพืชที่ป่วย ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรได้ยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงวันนี้ Transform ช่วยสวนนี้ได้ยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ
ใช้ได้นี่นะ
ค่ะ
ผูกแข้งเนี้ยผูกแข้งเออแต่มันก็มีตำหนินิดหน่อยแต่ตอนที่ห้างแยน
อืม
นั่นแหละทรงกลมท้ายมน
อืม ไทยมน
ทรงกลมท้ายมนหนามเขียว
แต่อาจจะ อืม
น้ำเขียว
ค่ะ
แต่เมื่อนักโกยลูกมันก็มีตำหนิมั้งแหละ
อยู่ที่สวนทุเรียนจังหวัดชุมพรที่เราโฟกัสกลุ่ม Transform กันตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราเห็นผลผลิตของ Transform ที่ชัดเจนแล้วนะคะ แต่ก็เราจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนนะคะพี่ปีชาค่ะพี่ปีชาคะก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ Transform นะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยทุเรียนที่สวนพี่ปีชามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
ก็ระบบระบบลำต้นที่ว่ารากเน่าโคนเน่าต้นเน่าอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของผลผลิต
อืมในส่วนของมันก็คือถ้าเหมือนลูกที่เห็นนะก็คือว่า
มีปัญหา
เป็นเขาเรียกว่าเป็นรา
อ๋อ
ราราแป้งราราดำเนี่ยเกี่ยวกับคือว่า ทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับไฟทอปธอร่า
อืม
เพราะว่ามันแล้วแต่มันจะลงต้นลงลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นปัญหาพวก ที่เกี่ยวกับการต้องใช้สารเคมีไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ใช้ใช้ Transform มาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะพี่ปีชา
ก็หลายครั้งทีเดียวแล้ว
หลายครั้งเนาะแล้วตอนแรกๆช่วงแรกๆเลยที่ใช้ครั้งสองครั้งแรกเนี่ยได้เรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ดูแล้วไอ้จากต้นที่ว่าต้นที่ว่าเหนื่อยๆเหมือน
ว่า
เออนี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นไง
อืมใบก็เห็นแตกใหม่
ดีขึ้น อืมเห็นแบบใหม่เหมือนฉีดลูกก็ ถ้าว่ายาไม่ดีจริงหนามก็แดงใช่ไหมถ้ายาร้อนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
แต่เหมือนไอ้ที่เห็นนี่ก็คือว่าหนามไม่แดงอืมหนามไม่แดงที่เห็นนะ
น้ำ น้ำเขียว ค่ะ
หนามเขียวอะ
แต่ว่าเห็นช่วงก่อนก่อนที่จะออกลูกเนี่ยในเรื่องของดอกเรื่องของอะไร
อืมก็ก็ติดดี
ติดดีนะคะขั้วเหนียวอยู่เนาะ
อ่าติดใช้ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่เห็นก็คือผลผลิตเมื่อกี้ชี้ให้ดูต้นนู้นแปดสิบห้าลูกใช่ไหมคะ
อืมใช่
น้ำหนักที่เจอเยอะสุดอยู่ที่ประมาณกี่โลคะเนี่ย
ก็เจ็ดเจ็ดกิโล
ประมาณเจ็ดกิโลตอนนี้ทุเรียนโลเท่าไหร่คะพี่วิชาราคาส่งตอน
ครับ ตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้ว
โอ้ ตกโลก็สามร้อยกว่าบาทเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
ก็ช่วยเพิ่มผลผลิตได้ดีนะคะคราวนี้อยากให้พี่พิชาพูดถึงสวนทุเรียนนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดการใช้
แล้วก็น้ำหนัก
Transform สำหรับสวนทุเรียนเนี่ยมันเด่นในเรื่องของอะไรบ้างอยากฝากถึงเกษตรกร
ที่ถามว่าเด่นเด่นก็เรื่องคือว่าเออมันมันได้ทางทางทางใบนะได้ช่วยช่วยให้ ใบสมบูรณ์แล้วก็
อืม
ผลผลกับลูกออกมาเขียวอะไรเงี้ยติดผลดีอะไรเงี้ย
อืมก็ช่วยได้เยอะใช่ไหม
เออก็จัดว่าจัดว่าพอใช้ได้นะใช้ได้นะ
อืม
เพราะว่าฉีดออกมาแล้วหนามไม่แดงว่ายาบางตัวนี่ฉีดออกไปก็หนามจะแดงไง แต่ว่า
จริงๆหนามแดงนี่ทำให้ราคาลงเลยไหมคะพี่
ครึ่งของครึ่งเลย
โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอคะ
จากจากกิโลหกสิบก็เหลือสามสิบ
ถ้าหนามแดงนะคะ
อ่าใช่ เพราะว่าตลาดก็ไม่ต้องการไง
อ๋อ
หนามแดงถึงก็เป็นโรค ราอะไรเนี่ย
ค่ะ
ราแป้งราดำเนี่ย
อืมแล้วอย่างอย่างทุเรียนที่ปีชาใช้สัดส่วนในการฉีดยังไงคะ
ก็เหมือนที่ ที่บอกคือว่าเออสามถึงสี่ร้อยซีซี
อือฮะต่อน้ำ
ต่อต่อน้ำสองร้อยลิตร
อ๋อก็ตกว่า ประมาณสี่ สี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ฉีดพ่น แล้วอย่างต้นไม้สูงๆแบบนี้มีเทคนิคการฉีดยังไงอะคะ
มันจะมีไม้อยู่
เพราะว่ามันต้องกินทางใบ
มันจะมีไม้อยู่ไม้ยาวๆอยู่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวในวันนั้นก็ให้ดูได้เลย
เหมือนฉีดพุ่งขึ้นไป
อืมฉีดพุ่งทีแรกการฉีดเนี่ยจะฉีดข้างข้างในก่อน
อืม
ฉีดข้างในเสร็จแล้วก็ฉีดออกมาฉีดข้างในคือว่าฉีดทรงพุ่มฉีดลูก
ค่ะ
แล้วก็ทีหลังก็ฉีดออกมาฉีดข้างนอก
อ๋อ โอเค ก็จริงๆได้ในเรื่องของการรบกวนอะไรโอเคไหมคะ
Jesse James was a lad who killed many men. He robbed the Glendale train, and with his brother Frank, he robbed the Galveston Bank. Had a hand and a heart and a brain. Jesse had a wife to mourn for his life. Three children, they were brave. But that dirty little coward that shot Mister Howard has laid Jesse James in his grave. It was on Wednesday night, the moon was shining bright. He robbed the Glendale train. The people in the town, well, they knew for miles around, was the brothers Frank and Jesse James. Jesse had a wife to mourn for his life. Three children, they were brave. But that dirty little coward that shot Mister Howard has laid Jesse James in his grave. It was on a Saturday night when Jesse was at home, talking with his family brave. Robert Ford come along like a thief in the night, and he laid Jesse James in his grave. Jesse had a wife to mourn for his life. Three children, they were brave. But that dirt
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะชมก็พาทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้าของสวนปาล์มนะคะ ที่เป็นสวนปาล์มที่โฟกัสกรุ๊ป Transform มาถึง สาม เดือนด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรู้จักกับคุณพลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพลเป็นนักธุรกิจ Success More ด้วย ตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง
ใช่ แพลทินัมครับ
แพลตินัมแล้วนะคะ ก็เราทำโฟกัสกรุ๊ปกันมาต่อเนื่องถึง สาม เดือนเนาะคุณพลเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็เดี๋ยวเกริ่นให้ทุกคนทราบนิดนึงค่ะว่าตอนแรกนะคะสวนของคุณพลอยู่ตรงไหน มีกี่ต้น มีกี่ไร่อะไรยังไงบ้าง
โอเคครับก็สวนผมเป็นสวนปาล์มน้ำมันนะครับอยู่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับมีจำนวนไร่ทั้งหมดยี่สิบต้นและยี่สิบไร่นะครับสองร้อยสิบต้นนะครับอ่าตอนนี้ปาล์มอายุสี่ปีเต็ม
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในในช่วงแรกก่อนที่จะได้ใช้ Transform เนี่ยคุณพลใช้อะไรมาบ้าง แล้วก็ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนเริ่มต้นนะก็จะใช้วิธีการทำแบบเดิมๆนะครับก็คือเราศึกษาจาก สวนข้างเคียงแล้วก็แบบที่พ่อแม่เราเคยทำมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือเราก็เห็นแล้วว่าแบบที่เขาทำมาเนี่ยก็ได้ผลผลิตที่ที่เท่าเดิม
อืม อ๋อ
ผมก็เลยมองหาวิธีการใหม่ๆนะครับก็เลยก็เลยมาเจอทรานส์ฟอร์ม
อ๋อค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนช่วงแรกๆที่ยังไม่ใช้ทรานส์ฟอร์มเนี่ยผลผลิตการเก็บต่อครั้งอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ไม่เกินไม่เกินสองตันครับ
มากสุดคือสองตัน
มากสุดแล้วไม่เกินสองตันไม่เกินนะครับไม่เกินสองตัน
ค่ะ แล้วก็ในการใช้ทรานส์ฟอร์มคุณพลมีวิธีการใช้ยังไงบ้างแนะนำสวนปาล์มคนอื่นนิดนึงว่าใช้ยังไงที่เห็นผลชัดเจน
อ่า ก็วิธีที่ใช้ทรานส์ฟอร์มนะครับตอนตอนเริ่มต้นเนี่ยผมฉีดสูตรที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ระยะเวลาเจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันเสร็จปุ๊บผมก็มาฉีดสูตรที่สอง
อืมค่ะ
นะครับ
ในช่วงแรก
สิบห้าวัน แล้วก็ซ้ำแบบนี้ครับสลับเจ็ดกับสิบห้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ สัดส่วนในการใช้อะคะคุณพลอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบซีซีครับต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตรเวลา
ใช่ก็ตอนเริ่มต้นจริงๆตอนนั้นผมเริ่มฉีดตอนที่ปาล์มกำลังขาดคอพอดีนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนั้นเราได้ตัดจริงๆได้ประมาณเจ็ดร้อยโล
อืมต่อรอบ
กับปาล์มสองร้อยสิบต้นต่อรอบนะครับใช้เวลาการตัด
ค่ะ
ไม่เกินสองชั่วโมงครับ
อืม เสร็จแล้ว
นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มบำรุงมาเรื่อยๆนะครับก็ขยับมาเป็น สองจุดห้า ตัน
สองจุดห้าตัน
ครับ สองจุดห้า ตันนะครับก็
สองพันห้าร้อยโล
สองพันห้าร้อยโลนะครับก็บำรุงต่อเนื่องนะครับมามาขยับมาเป็น สามจุดห้า สามจุดหก
สามพันหกร้อยกิโล
สามพันหกร้อย กิโลนะครับแล้วก็รอบล่าสุดนะครับ
ค่ะ พีคสุดเลยคือ
หกพันห้าร้อย กิโลครับ
โห นะคะ ได้ข่าวว่าลานปาล์มโทรตามเลยใช่ไหมคะคุณพล
ใช่ครับ เพราะว่าในในในช่วงที่ผ่านช่วงรอบล่าสุดที่ผมไปตัดเนี่ยก็ได้มีการถามนะครับว่า
ค่ะ
ตอนที่เขาโทรมาถามเราเนี่ยเขาก็บอกว่าปาล์มเราเป็นแปลงเดียว
อืม
ที่ส่งให้เขาตอนเนี้ยนะครับที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่คนอื่นน่ะลดลง
ลดลงแต่ของเราคือเพิ่มขึ้นแล้วก็โอ้เพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลย
ใช่ครับ เพิ่มขึ้น
แต่ว่าคราวนี้นอกจากในเรื่องของน้ำหนักที่เห็นแล้วในเรื่องของตัวผลผลิตจริงๆ
ใช่ ครับ
อย่างตัวเม็ดปาล์มอะไรเงี้ยคุณพลดูแล้วมีผลดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างมีผลนะครับมีผลมากเลยเพราะว่าปกติอ่ะมันจะมีปาล์มที่เป็นปาล์มทลายจะเป็นลูกเป็นผลขนาดใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีปาล์มร่วงปาล์มร่วงของผมเนี่ยสามเม็ดเนี่ยเต็มมือเลย
อืม ค่ะ โอ
สามเม็ดเนี่ยเต็มมือเลยนะครับ
้ ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นที่ผมไปไปตัดปาล์มร่วงปาล์มร่วงนะครับอยู่ที่กิโลละห้าบาท
อืม
กิโลละห้าบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักก็มีผลเพราะว่าปาล์มอายุสี่ปีเนี่ยทลายมันจะเท่าๆกัน
ค่ะ อ๋อ
กับแปลงอื่น แต่พอเราวัดน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักของเรามากกว่าเขาเนี่ยผมว่ามากขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ก็คือทลายเท่ากันสำหรับปาล์มสี่ปีแต่น้ำหนักมากกว่า
มากขึ้นมากมากมากกว่าเพราะว่า
อื ม
เวลาเราขายจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันวัดตรงที่จำนวนตันนะครับว่าเราว่าสวนใครน้ำหนักมากกว่า
อืม ค่ะ
ไม่ได้วัดที่จำนวนผล
อ๋อ
อ่า
โอเคนะคะ แต่ตอนนั้นที่เราทำการโฟกัสกรุ๊ปมีการเปรียบเทียบกับสวนของคุณลุงเนาะ
เอามีครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นปาล์มจำนวนเท่ากัน
ครับ เท่ากันครับปลูกพร้อมกันปลูกพร้อมกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
บำรุงแตกต่างกัน
ค่ะ ของคุณลุงจะใช้เป็น
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีนะคะ
ปุ๋ยผสมเคมีนะครับ
อืม ได้ข่าวว่ารอบนึงหมดเยอะเลยใช่ไหมคะ
หมดเยอะครับก็ใส่ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่หมื่นบาท
อืม ต่อครั้งนะคะ
นะครับใช่ แล้วก็เทียบผลผลิตแล้วเนี่ยตอนนี้ของผมมากกว่าเขาสองตัน
โอ้ ก็ของเขาจะอยู่ที่ประมาณสี่สี่พันกิโล
สี่ตันนิดๆอ่าสี่ตันกว่า
สี่พันกว่านะคะ
นะครับ
แต่ของเราอยู่ที่หกพันห้าร้อย
หกตันกว่าใช่ตอนนี้เขาก็เริ่มสนใจละหันมามองว่าทำไมเราทำอะไรเพราะผม save ต้นทุนไปได้มากกว่าเขาเยอะ
อืมค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นผลที่เห็นชัดเจนค่ะสำหรับ Transform กับการช่วยลดต้นทุนของเกษตรกร แล้วก็การช่วยเพิ่มผลผลิตค่ะ โอเค ขอบคุณคุณพลมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ